สวัสดีสวีดักพี่น้องเอ้ย บุ้ย พี่น้อง พี่น้อง มีของแซ่บหายากมาฝากพี่ตอนน้องอีกแล้วครับ บุ้ย เมนูมื้อนี้ครับ ต้มปลาหลาด ปลาหลาดไข่ เพี้ย บุ้ย บุ้ย พี่น้อง ก่อนสิต้มอย่าลืมเอาไปล้างก่อนนะ เอาไปล้างทำความสะอาดก่อน นี่แล้วเอามาย่างครับ ย่างไฟพอหมาดๆ จั่งเอาไปต้มครับ เพื่อลดความคาวของปลาหลาดครับ ใส่ใบส้มเสี่ยว บุ้ย พู้นนะ เบิ่งดูพี่น้อง นี่แหละตัวลายๆ ดำๆ ลายๆ นี่แหละครับปลาหลาดใส่งามๆ เลยครับ นี่ครับ ต้มใส่ใบส้มเสี่ยว บุ้ย ขาวจูนพูน มาพี่น้อง มาพี่น้อง แซ่บกัน Hello everyone everywhere สบายดี สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง สู่ผู้สู่คนทุกหม่องทุกบ่อนครับ พบพ้อกับลุงอ้วนจากช่องลูกอีสานพากินพาเที่ยวอีกคือเก่าครับ กับบรรยากาศตอนเที่ยงครับ โอ้ยพี่น้อง กำลังฮ้อนๆ มื้อนี้ได้เมนูมา เมนูปลาครับพี่น้อง ปลาหลาดไข่ เพี้ย โอ้ย มีแต่ใส่งามครับ นี่ เบิ่งไข่ดูพี่น้อง อันนี้ลุงอ้วนปิ้งมา กำลังไข่กำลังงามกำลังดีครับ ต้มใส่ยอดใบส้มเสี่ยวครับ นี่ ใบส้มเสี่ยวนี่สิออกคล้ายๆ ใบบักขามครับ แต่ว่าส้มอุ้ยห้วยคือกัน อ่ะ มาแซ่บๆ แล้วก็แจ่วบักพริกจี่ ว้าว ถ้วยใหญ่ๆ เลย ขาดบ่ได้กับข้าวเหนียวฮ้อนๆ มาพี่น้องมา หิวแล้ว หิวแล้ว หาข้าวหาน้ำมากินกันครับ เอาลวกฟันเลย เอา ได้มาแล้วพี่น้อง หักเลยพี่น้อง
ไข่หลุด ไข่หลุด
โอ้ ไข่หลุด ปลาไข่พี่น้อง ปลาหลาดก็คือปลากระทิงครับ มันจะอยู่ตระกูลเดียวกันกับปลาหลด ปลามันจะมีลาย เข้ากันครับพี่น้องเอ้ย จ้ำแจ่วกับต้มปลาหลาด นี่ลุงอ้วนเอาแบบปิ้งมานำ ไข่เต็มท้องเลยครับ โอ้ หากินยากเลยครับพี่น้อง ปลาหลาดชุดนี้ ลุงอ้วนได้มาจากปากเขื่อนครับ เขื่อนน้ำพอง เขื่อนน้ำพองถือว่าเป็นทางเขื่อนที่เนื้อปลาแซ่บครับ เป็นหยังคือว่าเนื้อปลาแซ่บเนาะครับ แถวเขื่อนมันจะเป็นหิน เป็นแร่ธาตุหลาย เฮ็ดให้เนื้อปลาดี ต้องระวังอย่างน้อยครับ ก้างหลายอยู่ หมดเท่านั้น มาพี่น้อง แซ่บแซ่บแซ่บ กินปลา อาจจะเลอะอีกหน่อยครับ <laughs> จะมีกระดูกอยู่แถวแผงหลังนะครับพี่น้อง ต้องเอาออก ขออนุญาตบาดคำนะครับ เลอะออกหน่อย อ๋อ น้ำส้มห้วยๆ พี่น้อง โอ้ จวดจ้าดขนาดพี่น้อง แซ่บหมดเท่านั้น ลุงอ้วนบอกไว้ก่อนว่าปลาหลาดเนี่ย เขาจะมีความคาวในตัวอยู่ เขาจะเอาไปต้มก็ต้องเอาไปย่าง ย่างแบบนี้เอาไปต้มอีกพี่น้อง แซ่บ อันนี้ลุงอ้วนย่างมากิน เนื้อแน่นคัก เนื้อกากำลังฮ้อนๆ <laughs> ใกล้ค่ำแล้ว เบิ่งแจ่วพี่น้อง แจ่วถั่วเป็นไง นี่ใบส้มเสี้ยว ถ้าพี่น้องคนไหนบ่เคยเห็น ไข่ คัดไส้มาเลย มีแต่ปากไข่ อ่อนซ้อน เลอะครับ ขอโทษขออภัยพี่น้อง ม่วนหลาย บอม เนื้อแน่นหวาน หากินยากยากพี่น้องปลาเนี่ย เอาต้มเนี่ย เมื่อเท่านั้นแซ่บ ส้มๆ ใส่ใบมะขาม โอ้ คอห้อง <laughs> แซ่บคัก เอาพี่น้อง ส่งอิ่มแล้วบัดนี้ เอา ฝากพี่ต้อนน้อง อันนี้ปิ้งครับ เนื้อขาวจนพูนนี่กัน มื้อนี้ต้องยอมรับว่า กินเลอะขนาด ต้องกราบขอโทษขออภัยพี่น้องครับ เพราะว่ากินปลาครับ ปลามันมีกระดูก การกินก็ต้องระมัดระวังครับ ก้างหลาย เอามาฝากพี่ต้อนน้อง เมนูต้มปลาหลาดหากินยาก นี่ครับ ลุงอ้วนได้ใส่ ไข่มาหลายตัวอยู่ ที่กินให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งล่ะ เป็นปลาเขื่อนครับ เขื่อนน้ำพองนะครับ เนื้อหวาน ว่ากันว่าเขื่อนนี่เป็นปลาที่มีเนื้อหวาน เนื้อปลาแซ่บ เพราะว่ามีหิน แล้วก็มีพวกไอ้แร่ธาตุหลาย อ่ะ มื้อนี้ก็ผู้ใดเดินทางมาถึงช่วงสุดท้ายกับลุงอ้วนก็ ลุงอ้วนต้องกราบขอบคุณหลายๆครับ ที่เมตตาให้เกียรติติดตามรับชมคลิปตั้งแต่ต้นจนจบครับ ฮักกันแพงกันก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดซับสไครบ์ให้ลุงอ้วนเด้อครับ ช่องลูกอีสานพากินพาเที่ยว ทั้งเฟซบุ๊กแฟนเพจ ทั้งยูทูบ หรือทั้งติ๊กต็อกครับ แค่เข้ามาชมแล้วก็กดไลค์กดแชร์ก็ถือว่าเป็นกำลังใจให้กับลุงอ้วนแล้วครับ อ่ะ มื้อนี้จากลากันด้วยบรรยากาศดีๆคือเก่าแล้วครับ นี่ ทุ่งนาครับ ต้นตาลนะครับเนาะ ทางตาลไฮเพิ่น มื้อนี้มายืมสถานที่เพิ่น <laughs> สำหรับคลิปนี้เอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับเนาะ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ ปูนปูน